โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ First Tsuki นะครับ วันนี้จะมาสร้างฟาร์มเหล็กอัตโนมัติ ก็อันดับแรกก็หาพื้นที่ก่อนแล้วกัน เคลียร์พื้นที่เจ้าพวกนี้ น่าจะต้องสร้างกว้างเลยแหละต้องเคลียร์พื้นที่กว้างๆเพื่อจะได้สร้างพื้นที่นั่นแหละ
A few moments later.
โยนไปทำไมโยนไปทำไมก่อน ก็วัดจากนี่มาใช่ไหมพอไหมวะอืมนับจากนี่มีเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดอันพอดีก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามเออสามสามสี่ห้าหกโอเคก็นี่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 ผมว่าต้องขยายตรงนั้นออกอีกอะก็หนึ่งสองหนึ่งสองนอนก่อนดีกว่าผมว่า นอนกันก่อนนอนกันก่อนนอนกันก่อนเช้าที่แสนสดใสก็ผมมาสามมาสามอุ้ยเอาเออจืดหลับหลับนี่แหละนี่เอาเอาบาลาเอาบาลาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคก็หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองผมว่าต้องขยายวะไม่น่าพอโอเคเคลียร์พื้นที่กันเสร็จแล้วก็กันต่อ แบบนี้ใช่ไหมวะ นี้ โอเค สอง อ่ะโอเค มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน มาจากไหน แล้ว ก็ แล้วก็ ผมต้องไปเอาของในบ้าน เอาของในบ้าน เอาของในบ้าน นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ต้องสร้างนะ อุปกรณ์ต้องสร้าง แล้วก็ไม้ อืม เหมือนกับต้องสร้าง โอเค แบบนี้ เออ ตรงนี้ไม่ต้อง สร้างปิด ตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้ต้องปิด ปิด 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 ไม่ปิดไว้ อันนี้ปิดไว้ โอเค ปิด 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 เอ้ย พอเข้ามาออกมาเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ปิดแล้วเนี่ย อืม หนึ่ง สอง โอเค หลังจากนี้สองบล็อก ต้องใช้ไม้ ทั้งหมด ที่มี ที่ใช้ได้ คราวนี้ขึ้นมาสอง พอหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ แค่สองนี้ก่อน อ้อแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สองสาม สาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ ไม่พอ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อี พี แรกก็สร้างไม่เสร็จหรอก เยอะมาก ก็นะครับ อี พี ต่อไปก็จะสร้างให้เสร็จแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะจ๊ะ จุบ หมวก นี่